อ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ เราได้ตัวนี้มาใหม่อีกแล้ว อันนี้เป็นเบรกเกอร์สำหรับ DC เฉพาะ ทำการ
เดี๋ยว
ตัดไฟ
เปิดหาอะไรงัด
อันนี้เป็นไฟจากฟ้าตอนที่ หนึ่งจุดห้า ครับ เพราะว่ามัน มันนิดเดียว เดี๋ยวเราติดตั้งเบรกเกอร์เข้าไปจะใช้เป็นเบรกเกอร์ สิบหก แอมป์ นะครับ สำหรับ DC โดยเฉพาะเบรกเกอร์อันเก่าจะเป็นเบรกเกอร์สำหรับ เอ ซี ก็ไม่ถูกการใช้งานก็ไม่ถูกต้อง ครับ มาเปลี่ยนเป็น DC นะครับ มาทำการรื้อของเก่าออกก่อนนะครับ ที่จริงรางปีกนกนี่ก็ที่จริงมีขายครับห้าบาท แต่นี่ใช้อะแดปจากกรประตู ช่างบัญญัติเป็นคนทำนะครับ อ่าเลื่อนแกะออกก่อนครับ
ไฟมาแล้วเนี่ยไฟมาใช่ไหมไฟเข้า
อ่าจากโซลาร์เซลล์ไฟก็ต้องมาตลอดนะครับ เมื่อกี้มันโดดเหรอ
ไม่โดนไม่โดนยังไม่โดน
มันก็แค่สิบสองโวลต์เองนะ
อืม แต่มันช็อตแล้วมันจะ spark แรง เหมือนแอมมันสูง
แอมมันแปดแอมเองพอ
อืม เอาบันไดมาปะ
เมื่อยแล้วครับ
มันต่ำไป
รอบันไดครับ เบรกเกอร์ทางซ้ายนะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์จากแผ่นโซลาร์เซลล์ เบรกเกอร์ทางขวาก็จะเป็นแผ่น ของไอ้แบตเตอรี่นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนเป็นลิเธียมฟอสเฟตไปแล้วขนาด ห้าสิบ แอมป์ ตัว charger control charger ข้างล่างก็รอ เอ็ม พี พี ที อยู่นะครับ ยังไม่มาสักที มีการไม่กล้าจับเล็กน้อย
มันต้นหน้าจะต้องใส่ปอกจะได้
ที่จริงจะต้องมีเป็นปอกครับเอาไหมล่ะ
อืมมันจะได้ไม่
พ่อไม่ได้พ่อปอกมันจะต้องเป็นปอกแบบ
กระจัดกระจาย
ไม่ใช่หางปลาจะเป็นปอกแบบเสียบเข้าไป
ก็ใช่ไงตัด เราจะเอาไอ้ เอามาอันนี้ก่อนเอา
เป็นปอกแบนอะ
น็อตล่วงน็อตล่วง มาร์กจอรู มาร์กที่นี่จอรูก่อนเอาสว่านมา
ดีไหม
พอดีอะ โอเค
อ่ะถือไว้ก่อน
สว่านมา
ถือถ่ายไว้ เทียบไว้
หยุดก่อนก็ได้ตอนนี้เดินไปเอาสว่าน
เฮ้ย ไม่ได้ใส่เสื้อเว้ย
สว่านแล้วก็ดอกสว่านเล็กๆ
ไม้มันเป็นยังไง
ไม้เนื้อแข็ง ไม้มันเนื้อแข็งไง ก็ดอกน้อยมาลองดูก็ได้
เล็กได้ป่ะ
เล็กลองดูก่อน ดอกน้อยมี ดอกน้อยอยู่นี่
ได้อยู่มั้ง มา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดอกอยู่ตรงนี้ ดอกสว่างอยู่นี่ดอกน้อย นี่นี่นี่
ไม่ใช่สว่านอันนั้นหรอ นี่
นี่
สีเมจิก นั่นไง ดูพอดี
เจาะหนึ่งรูก่อนเดี๋ยวก็
ใช้ดอกสว่างเบอร์อะไร เล็กสุด
ไฟไฟนี้ไฟนี้ไปไหนวะเนี่ย
ก็อันนี้ก็ใช่เพราะเพราะ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่
อ๋อ
เออ นั่นแหละสองร้อยยี่สิบโวลต์ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย แต่เป็นการประกอบที่มันนาน เออ
นี่เป็นแค่การเปลี่ยนเบรกเกอร์เฉยๆ
ใช้เวลาไปแล้วเกือบแปดนาที
เดี๋ยวจะหาสกรูก่อน
สำหรับใครที่อยากโดเนทอุปกรณ์ก็โดเนทเข้ามาได้ เพราะว่าหาอุปกรณ์แต่ละที มันช่างยากเหลือเกิน
หายากอยู่อุปกรณ์ นี่ สอง สี่ตัว สาม
ก็ไม่ต้องหนุนก็ได้มั้งเวลาเจาะเข้าไปมันก็
ไม่หนุนไม่หนุนเออเดี๋ยวก็คอยประคองเอา
มันก็จะบีบดันลงไปเองไงมั้ง
อืม
เหล็กมันอ่อนไหม
โอเคเอา
ต่อเลย
ไหนได้นั่นน่ะ
อะไร
ไขควงไฟฟ้า
ไขควงไฟฟ้า มาแล้วนี่ ไปไหน
เอาขามา
ตรงนะ
เอานั่นมา
อะไร
เขียวเขียว
ไม่มีชื่อเรียกให้มันหรือไง เด็กแหลม
อืม
อือหือ น็อตร่วง ตรงใช่ไหม เมื่อกี้
มองไม่เห็นนะที
อ่า
เอาครีมมาครีมครีมมาเคาะหน่อย อืมตะวัน ล่วงไปในหมดแล้วเจ๊โอ้สี่ตัว ลงไปในอีกสองตัวมัน
เอา ไปไหนอะ
ระวังรถย่ำนะหาเจอ เอียงนิดหน่อย เอามาอีกสองตัว เอียงนิดนึงว่ามันเจาะตรงไหม
ลงไปไหนไม่รู้ เอาขนาดไหน เจอแล้ว เออนี่หนึ่งตัว มีอีกหนึ่งตัว
เอามาครบเลย อย่างนิดหน่อยไม่เป็นไร
อะไรอนาคตจะเปลี่ยนเป็นแผ่นใหญ่อยู่
อืมโอเค
ใส่เข้าไป
กับควงแบนมา
ใช้ด้วยเหรอ
มันนี่มันใหญ่ไป เอามาอีกอันก็ได้แฉกอีกอันนึงเนี่ย
แฉกเล็ก
แฉกเล็กก็ไม่ได้รูด หัวไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่ใช้สวไอ้นั่นนะอ๋อมันแน่นทำให้แน่นไม่ได้ อืมใส่ของแบตเตอรี่เข้าไปก่อน
ดูไม่ค่อยแข็งแรงแง่แง่พอแง่เลย
หมายถึงตัวเบเกอร์เหรอ
อืม
ต้องเป็นไขควงใหญ่ๆหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย
โอเค ร่องมันตื้น
มันไม่มันสำหรับหลอดมันมันสำหรับสายใหญ่ยักษ์ไง
ไม่ใช่ สกรูร่องมันตื้น
อ๋อ สายที่เราใช้นี่เป็นสายขนาดเท่าไหร่สิบ สิบหรือหก
สิบ เฮ้ยเออน่าจะหกว่ะ
หกมิลลิ square มิลป่ะ
อืม
สิบน่าจะเป็นสายข้างบนมากกว่าสายจากแผงโซลาร์เซลล์น่ะ
สายมาสายที่มาเนี่ย
เออ
มาไขควง ไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ย
แบบไหน
โอเค ยกนี้ก่อน
ยกเบรกเกอร์แบตเตอรี่ก่อนนะครับ
ต้องเขียนไว้ไหมนี่แบตอันนี้ไม่ต้อง
ก็ไม่แต่เราอะ ที่รู้อะ โอเคใช้ได้ปกติพ่อปิดไฟไปก่อนก็ได้ไม่ได้ใช้ ตอนนี้สิบสองจุดสี่แล้วอ่า
แน่นเติบเอียงไปนิดนึงไรนิดหน่อย
โอเค เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี